ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใครไม่เคยต้องลองเลยค่ะ Pancake ผักบล็อกโคลี่ไม่ต้องใช้แป้งใช้ข้าวโอ๊ตแทน ทำง่ายมากค่ะ กระทะร้อนแล้วใส่แป้ง Pancake ลงไปได้เลยนะคะ วัตถุดิบเป็นวัตถุดิบง่ายๆในครัวหมดเลยนะคะ อันนี้เลยค่ะ เราใช้ผักบล็อกโคลี่ ใช้ข้าวโอ๊ตแทนแป้งนะคะ เกลือป่นเล็กน้อย ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟอง เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งนะคะ ไม่มีใส่น้ำตาลหรือนมก็ได้นะคะ นมข้นอะไรพวกนี้ สุดท้ายค่ะ ใส่นมสดลงไปเลย ใช้วิธีปั่นง่ายๆนะคะ เจ๊ปานใช้เครื่องปั่นไร้สายตัวนี้สะดวกมากๆ ปั่นไม่นานนะคะ ก็จะได้แป้ง Pancake บล็อกโคลี่ที่เข้มข้นใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะเปิดแก๊สนะคะ ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ ใช้กระทะเคลือบ กระทะเคลือบแบบแบนๆแบบนี้ ถ้าไม่มีกระทะอะไรก็ได้ แล้วก็ทาน้ำมันลงไปบางๆที่กระทะก่อนนะคะ เนื้อแป้ง Pancake บล็อกโคลี่ก็จะเข้มข้นประมาณนี้ค่ะ กระทะร้อนแล้วใส่แป้ง Pancake ลงไปได้เลยนะคะ โรยธัญพืชลงไปหน่อยนะคะ เจ๊ปานก็โรยงาขาวงาดำ ตามด้วยเม็ดอัลมอนด์สไลด์นะคะ เพื่อนๆมีธัญพืชอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แป้ง Pancake ด้านล่างเริ่มร่อนเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านค่ะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แตกนิดหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เป็นแป้งนะคะ เป็นเนื้อข้าวโอ๊ตก็จะไม่ค่อย เอ่อ แป้งจะไม่ค่อยเกาะแบบแน่นหนามากนะคะ ไม่เป็นไร เราก็จัดให้สวยงามน่าทาน มั่นใจว่า Pancake สองฝั่งสุกทั่วแล้วก็ยกเสิร์ฟได้เลยนะคะ เรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะ ไม่ต้องใช้แป้งใช้ข้าวโอ๊ตแทน แล้วเป็น Pancake ผักบล็อกโคลี่นะคะ อันนี้น่ากินมากดูสิ จะราดน้ำผึ้งเพิ่มก็ได้นะคะ เพิ่มความหอมอร่อย เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เป็น Pancake เพื่อสุขภาพทำง่ายมากๆเลย ขั้นตอนก็ง่ายวัตถุดิบน้อย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ